การยีแหนม เราจะไม่ทำเป็นท่อนๆนะคะ ค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะคืออย่าเละมาก สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งจะมาทำแหนมผัดไข่กันก็มีแหนมนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ที่คุณชอบนะคะ ก็มีพริกค่ะพริกขี้หนู พริกขี้หนูเม็ดใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็ไข่ ค่ะ น้ำตาล น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสที่คุณชอบนะคะแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันแล้วก็อาจจะมีผักชีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากการ ยีค่ะไม่ใช่นะคะ เริ่มจากการยีแหนม เราจะไม่ทำเป็นท่อนๆนะคะ เราก็ใช้ส้อมเลยล่ะค่ะ เราก็ใช้ส้อมที่ดูแข็งแรงหน่อยแล้วกันนะคะ ปิด ก็ไม่ต้องให้มันละเอียดมากมายเท่าไหร่นะคะ ถ้ามันแข็งมากไปเราก็ใช้มีดช่วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็โอเคแล้ว ค่ะประมาณนี้นะคะ พริกนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็ผักค่ะ หั่น ประมาณนี้ ค่ะเราก็มีพริกกับกระเทียม เดี๋ยวเราจะตั้ง กระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ รอให้กระทะร้อนค่ะ ค่ะพอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่กระเทียมก่อนเลยนะคะ ผัดให้กระเทียมหอม ผัดให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ พอกระเทียมเริ่ม เราก็ใส่แหนมลงไปเลย ผัดจนแหนมสุกนะคะ ได้ประมาณสัก2 นาทีแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่เลยค่ะ รอให้ไข่เริ่มที่จะ อย่าเพิ่งคนนะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้คืออย่าเพิ่งคน เพิ่มไฟนิดนึงค่ะ เราให้ไข่สุก นิดนึงก่อน เห็นไหมคะ ไข่เริ่มจะสุก ก็ร่อนนิดหนึ่ง ก็ปึ๊บกลับข้าง ค่ะปึ๊บ ก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย สัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนั้น ก็ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรไว้ให้นะคะ ว่าใช้สัดส่วนเท่าไหร่ นะคะ จนกว่าจะแห้ง ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าในแหนมเนี่ยก็จะมีรสเค็ม อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่ ไม่ชอบทานเค็มหรือว่าอันตราย เพราะว่าทานเค็มมันจะไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้ ใส่แค่ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสอันนี้ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเลยแหละ แล้วก็มาชิมดูนะคะ นี่ ชิมดู ชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ยอด ลองทำดูนะคะ แค่3 นาทีเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นอาหาร จานเด็ดของเราได้ ตักใส่จานเลยนะคะ แค่5 นาทีนะคะ เราก็เป็นได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ จะมีอะไร จานด่วน อาหารจานด่วนมาให้รับประทานพร้อมกับสาระดีๆ อีกเยอะแยะติดตามช่องเราด้วยนะคะ ช่องประไพพันธ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะเฮงๆรวยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ